สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ ไปเล่นละครที่อื่นเถอะ วันนี้รู้หรือยังว่า สิบสี่ ล้านเสียงที่เคยได้มานั้น มันมาจากกระแสมีเราไม่มีลุง ไม่ได้หมายความว่า สิบสี่ ล้านเสียงเขาพิศวาสพรรคก้าวไกล แต่เขาไม่มีทางเลือกเลยต้องเสี่ยงจำใจเลือก วันนี้เทรนเพลงกระแสดังกระหึ่มไปทั่วประเทศคิดถึงลุงตู่ ทั้งลูกเล็กเด็กแดงคนหนุ่มสาว พากันร้องติดปากกันทั่วประเทศ เดี๋ยวก็มีกระแสเหมือนที่ผมเคยเตือนเอาไว้เป๊ะเลย ต่อไปก็จะเกิดกระแสมีลุงตู่และลุงพีไม่อยากมีก้าวไกลยุบมันไปเลยยุบมันไปเลย คราวนี้คงได้พากันดิ้นตายทั้งพรรค เขียนเตือนไปเป็นชาติก็ไม่เคยเข้าหูอวดเก่งทรนงในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง วันนี้มาโอดครวญอยากเป็นรัฐบาล เพิ่งสำนึกได้ตอนที่พรรคจะถูกยุบและกระแสนิยมของพรรคค่อยๆมอดดับลง แทนที่จะคิดกันให้เป็นว่าที่เคยได้มา สิบสี่ ล้านเสียงนั้น ประชาชนเขาเบื่อหน่ายการเมืองเขาอยากจะลองพรรคการเมืองใหม่ๆดู แต่พวกนายก็มาหลงละเมอกันเองว่า สิบสี่ ล้านเสียงที่ได้มานั้นเขาอยากจะแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสองซะงั้น แทนที่จะคิดกันให้เป็นว่าคนตั้ง สิบสี่ ล้านคนที่เลือกพรรคตนเองมานั้นมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เขาอยากแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นอกนั้นเขาอยากได้รัฐบาลใหม่มาบริหารประเทศมาแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชน วันนี้คนไทยทั้งประเทศเขาก็เบื่อหน่ายการเมืองแบบอารมณ์เดียวกันเป๊ะเลย แต่กระแสดันไปหวนคิดถึงผลงานของลุงตู่แทน แต่ไม่มีใครคิดถึงพรรคก้าวไกลกันเลยมีแต่กระแสให้ศาลรัฐธรรมนูญเร่งรีบประกาศสั่งยุบพรรคก้าวไกลกันเร็วๆเพราะเริ่มเบื่อหน่ายพรรคก้าวไกลเหมือนกัน เสียเวลาไปเลือกมาได้อะไรมาก็ไม่รู้วันๆสร้างแต่ภาพแบบเด็กไม่ประสีภาษาทางการเมือง และจมปลักอยู่แต่กับการคิดหาวิธีที่จะแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กันอยู่แบบนี้ทั้งชาติ เรียกได้ว่าเป็นพรรคการเมืองที่เห็นแก่ตัวเอาแต่ประโยชน์ในส่วนเล็กๆน้อยๆไม่เคยมองถึงประโยชน์ของคนส่วนรวมที่เขาอุตส่าห์เสียสละเลือกพรรคตนเองมา อยากเห็นคนหนุ่มสาวขึ้นมาบริหารประเทศเพื่อให้มาลองแก้ไขปัญหาของประชาชนดู แต่กลับใช้โอกาสสร้างภาพว่าคน สิบสี่ ล้านคนที่เลือกพรรคตนเองเข้ามานั้นต้องการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นสิ่งแรกซะงั้น ตอนนี้ยังมาหลงมโนไม่หยุดอีกว่า พรรคจะสร้างฐานอำนาจจากองค์กรบริหารท้องถิ่นก่อนก้าวขึ้นมาสร้างฐานอำนาจระดับชาติต่อไป ทั้งทั้งที่พรรคตนเองใกล้จะถูกสั่งให้ยุบพรรคในเร็วๆนี้ ตอนนี้ความหวังอยากเป็นรัฐบาลคงต้องรอไปอีกชาติหน้า ตอนนี้กระแสคิดถึงลุงตู่กำลังมาแรงและกระแสเริ่มเบื่อพรรคก้าวไกลก็เพิ่มมากขึ้นตามมาเช่นกัน ดูกันง่ายๆว่า คนไทยเริ่มเบื่อรัฐบาลในตอนนี้มากเขาเริ่มคิดถึงลุงตู่กันมากแต่ไม่มีใครสักคนเลยในประเทศที่จะออกมาพูดว่าคิดถึงพรรคก้าวไกลกันเลย คือตอนนี้นายพิธากับนางช่อพรรณิกาก็ยังตีหน้ามึนคิดมโนเอาเองไปว่า กระแสคนเริ่มเบื่อหน่ายรัฐบาลประชาชนคงคิดถึงพรรคของตนเองอยู่แน่ๆเลย เลยออก action ทำงานเอาหน้ากันให้มันหนักๆเพื่อฟลุกที่อาจจะจุดกระแสให้ประชาชนคิดถึงพรรคของตนขึ้นมาเพื่อตบหน้าศาลรัฐธรรมนูญให้คิดกันดีๆว่า จะกล้าสั่งยุบพรรคของพวกเขาจริงๆหรือ ตอนนี้กระแสประชาชนกำลังคิดถึงพรรคก้าวไกลกันมากเลยนะเขาเบื่อรัฐบาลชุดนี้กันมากเลย แต่เปล่าเลยประชาชนเขาคิดถึงลุงตู่กันทั้งประเทศ ส่วนพรรคก้าวไกลจะถูกยุบหรือไม่นั้นไม่เห็นมีประชาชนเขาไปใส่ใจกันเลยนะ เหมือนไม่มีตัวตนอยู่บนโลกแห่งความคิดถึงของประชาชนเลย เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K O M Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ